เพื่อนทราบหรือยังคะว่าตอนนี้ Facebook เขามีกฎใหม่ในการสร้างรายได้ในวิดีโอของเราแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีหลาย ๆ ท่านเขียนมาถามแม่นิ่มค่ะว่าเขาคืออะไรนะคะ จะบอกว่าเดี๋ยวแม่นิ่มจะพาไปดูนะว่าคืออะไร แล้วก็เพื่อนๆ สมควรจะทำอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากฎเขามันอยู่ตรงไหน อย่างแรกเลยนะคะเพื่อให้เพื่อนๆเข้าไปที่แดชบอร์ดจากนั้นให้เราไปที่การสร้างรายได้นะคะ กดเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะ เรากดไปที่โฆษณาใน Reels นะคะ หรือใน Stream ก็ได้แล้วแต่เราค่ะ เขาจะมีนะคะข้อกำหนดมาใหม่นะคะ เขาจะเขียนบอกว่าการปรับปรุงข้อกำหนดของโฆษณาใน Reels ตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาหากคุณไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดเนี่ย คุณอาจไม่มีสิทธิ์รับยอดเงินจากโฆษณาใน Reels ได้นะคะ เราก็สามารถไปกดดูที่ข้อกำหนดเลยนะคะ เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านไม่กล้ากดเข้าไปนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีข้อมูลต่างๆ ให้เราอ่านนะคะ เพื่อนๆนะคะ แม่นิ่มแนะนำว่าให้ทุกคนอ่านเองนะคะ ไม่ต้องไปฟังจากคนอื่นแล้วนะคะ เพราะเขามีกฎมาให้เราอ่านเราอ่านค่ะ เข้าใจง่ายมากๆนะคะ เพื่อนๆอ่านทั้งหมดเนี่ยอ่านให้เข้าใจนะคะ ในเมื่อเรามาสร้างรายได้จาก Reels จาก Facebook จากโฆษณาอะไรต่างๆของเขาแล้ว เราสมควรจะรู้กฎทั้งหมดของเขานะคะ เห็นไหมคะเขาปรับปรุงแก้ไขครั้งล่าสุดวันที่ 12 มิถุนาอันนี้จริง ๆ แล้วเขาปรับปรุงแล้ว แล้วเขาเพิ่งเอามาให้เราดูนะคะ เพื่อนๆแม่นิ่มแนะนำให้ไปอ่านนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นมาใน Facebook เนี่ยเพื่อนๆต้องอ่านเนาะเพราะว่ามันเป็นความรู้ของเรา เพราะเราสร้างรายได้กับเขาแล้วเราต้องรู้กฎทุกอย่าง เวลาเราไปฟังจากคนอื่นแล้วเนี่ยเราอาจจะฟังผิดมานะคะ อ่านดูให้เข้าใจนะคะ มีอะไรไม่เข้าใจจริงๆ เขียนมาถามได้นะคะ แต่ว่าต้องอ่านนะคะ